ซ้ายมือสีฟ้าก็คือ ไอ ดี ผีนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อม TikTok นะครับผม กดไปเลยฮะ ปั๊บ เรียบร้อยฮะ เสร็จแล้วครับผม ง่ายไหม แค่นี้เองนะครับ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันที่เกม One Piece ที่เขาไม่ได้จ่ายก็ อ่าฮะ เปิดให้บริการแล้วนะครับทุกคนครับ <laughs> ผมก็ยังไม่ได้เข้าเล่นนะนะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับ เราก็ต้อง อ่า มีบัญชีหรือว่าสมัครสมาชิกนะครับผม ในเกมนี้นะครับ มันจะเป็น ไอ ดี ผีนะครับ หนึ่งเลยคือ ไอ ดี ผีที่เราจะเข้าไปแล้วก็สร้างนะครับ เหมือนรีตัวละครหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ทำนองนี้นะ นะครับ อีกหนึ่งทางก็คือ TikTok นะครับ TikTok ไม่ใช่ประเทศไทยนะ TikTok ประเทศจีนนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ต้องมีนะครับ ต้องมี TikTok ประเทศจีนเพื่อเข้าเกมนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนโหลด TikTok ประเทศจีนแล้วก็ อ่า ล็อกอินแล้วกันนะครับ แบบง่ายๆเลยฮะ แล้วก็เข้าเกมแล้วก็เล่นโชว์สัก สักนิดนึงอ่ะ เออ เหมือน เหมือนเดินออกจากบ้านแล้วก็พอแค่นั้นแหละ ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมแนะนำเลยว่าให้กดลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ขออันก่อนนะครับผม <laughs> แล้วก็มี stream นะครับใน Facebook นะครับ มีไข่หรือไม่มีไข่นะครับ หรือว่าตอนทิ้งแล้วนะครับ ก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผม เออ นั่นแหละฮะ ไป อย่าเพิ่งเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่น พี่ๆน้องๆนะครับ เข้าไปกดที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ก็จะเข้าไปหน้าดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผม ว่าไปเลย <coughs> พอเข้ามาตามลิงก์แล้วเนี่ย มันก็จะปรากฏหน้าต่างอย่างผมนี่แหละ เออ หน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือให้ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะเตือนว่าแอปเป็นอันตรายนะ แต่ก็ไม่มีอะไรจะหยุดนะครับ ความอยากเล่นเกมของเราได้นะฮะ <laughs> อะไรขนาดนั้นวะนั่นน่ะ ก็กดดาวน์โหลดไปแล้วนะฮะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นเด้งขึ้นมาเพื่อหน้าติดตั้งอย่างนี้นะครับ ถ้าใครไม่เด้งก็ไปกดหาไฟล์เอาตรงที่ดาวน์โหลดแล้วกันนะจ๊ะ ก็สามารถกดติดตั้งไปได้เลยนะครับ แม้ว่าแอปจะเป็นอันตรายกับเครื่องเราแค่ไหนนะ มัน มันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรหรอก มันแค่เตือนแอปที่มาจากอ่าแหล่งแปลกปลอมแค่นั้นเองนะครับ ก็ TikTok นะ เออ ก็กดติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไปเปิดแอปกันเลยนะครับ เปิดแอปหน้าตามันก็แบบ
看到一树繁华。
อ่าเป็น TikTok อะครับผม ก็มาที่นะครับ เข้าสู่ระบบเหมือนเข้าสู่ระบบ TikTok บ้านเราอะมุมล่างขวามือนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้น
看到一树繁华。
หน้าต่างนะครับ หน้าต่างแบบให้ใส่เบอร์โทรนะครับ เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องหาเบอร์โทรประเทศจีนนะฮะ ใส่เบอร์โทรเราที่อยู่ประเทศไทยนะครับ เราก็เลื่อนไปหาตัวทีนะครับ เลื่อนไปฮะ เนี่ยมันจะมีตัวอักษรอยู่นะครับ นะฮะ E และ F G อะไรเงี้ย เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนจนตาลายไปฮะ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปแล้วกัน เอาให้เพื่อนแบบ เพื่อนๆแบบไม่งงอ่ะ คือเลื่อนไปล่างสุดเลยแล้วกัน เฮ้ย กูเลยตัวทีมแล้วนี่วะ <laughs> ตัวทีมันอยู่ตรงตัว U นะครับ เห็นไหม นี่นะครับผม เราก็หาหมายเลขหกสิบหกนะครับ คือประเทศเรานะครับ บวกหกสิบหกเห็นไหม ก็จะเป็นตรงนั้นนะฮะ บวกหกสิบหกนะครับ เราก็แค่คลิกเข้าไปนะครับ ที่หกสิบหกปั๊บ อันนี้คือทางทางสมัครที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ คือ TikTok นั่นแหละ ไอ ดี จะไม่สูญหายนะครับผม แน่นอนเลยฮะ เราก็ใส่หมายเลขไป อันนี้ผมเปิดเผยหมายเลขเพราะเป็นหมายเลข wallet ผมเองนะครับ โดเนทกันมาได้นะ <laughs> อื้อหือแล้วก็ใส่ชื่อไปนะครับ Jinkung อ่ะฮะ แล้วก็ใส่รูปไปครับ เรียบร้อยฮะ ก็ประมาณเนี้ย เสร็จแล้วครับผม ก็ประมาณเนี้ยเออ แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับ ปั๊บ เข้าเกมปุ๊บก็รอนะครับ รอโหลดเรียบร้อยฮะ แล้วก็ให้เชื่อมขวามือ เอ้ย ขวามือ ซ้ายมือสีฟ้าก็คือ ไอ ดี พี นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อม TikTok นะครับผม กดไปเลยฮะ ปั๊บ เรียบร้อยฮะ เสร็จแล้วครับผม ง่ายไหม แค่นี้เองนะครับ <laughs> โคตรง่ายเลยฮะ แล้วก็มาเลือกเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้มันเต็มแบบ โอ้โห เต็มแบบตั้งแต่หนึ่งมีเป็นร้อยเซิร์ฟอะ เต็มหมดแล้วนะฮะ เราจะอยู่เซิร์ฟเหมือนเดิมของเรานะ หกสิบเอ็ดนะเออ
伝説の海賊王ゴールディ・ロジャーの残した
<laughs> โอ้โหภาพยังแบบ
一つなぎの大秘宝
อู้ my god พระเจ้าจูดกูดยอดมากนะครับ
ワンピースをめぐる戦い。
เย็ดเค
幾多の海賊たちが
แล้วก็แบบเปิดตัวอลังชางอลังชางนะครับ
自らの旗を掲げ、
นี่ค่าหัวแต่ละคนนะฮะ
グランドラインにひしめき合っていた。
นี่พัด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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็มาถึง
時は今、大海賊時代。
ค่าหัวของ เราครับ <laughs> เราจะออกทะเลเป็นโจรสลัดแล้วใช่ไหม ก่อนอื่นก็ใส่ชื่อนะครับ อ่า ใส่ชื่อเราไปนะครับ ปั๊บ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  อ้าว อะไรวะ น่าจะใส่ชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้งั้นเหรอ น่าจะสุ่มชื่อไปก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ชื่ออะไรก็ได้เดี๋ยวค่อยไปหาทางเปลี่ยนเอาแล้วกัน หรือเปล่า เราลองใส่จินเฉยๆดิ เออ เอาดิ อ่ะ ไม่มีอะไรจะหยุดเราได้ เฮ้ย ไม่ได้จริงว่ะ น่าจะต้องแบบ สุ่มชื่อภาษาจีนเล่นไปก่อนนะ <laughs> เรียบร้อยครับ สุ่มชื่อเล่นไปก่อน เย็ดเคก็มาของลูฟี่ไมเด็กที่ได้หมวกจากแชงคูดผมแดง
この帽子をお前に預ける。
ที่แขนด้วนโดนไอ้เข้แดกนะครับ เออ ร้องไห้ระงมกันเลยทีเดียว แชงคูดทำไมนายต้องโดนไอ้หลามแดกด้วยไม่ใช่ฮาเคีย <laughs> ดูนกดิ โอ้โห ภาพสวยจัดๆนะครับ ภาพแบบ เออสวยจนแหลกอะนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเมืองบ้านเกิดของลูฟี่นะครับ ยังไม่ได้ออกทะเลใช่ไหม เราก็ต้องผจญภัยไปแต่ละเกาะนะครับ เล่นเหมือนเนื้อเรื่องใน เนื้อเรื่องในอนิเมะเลยนะครับ แบบเนื้อเรื่องแบบจ๋าๆเลยนะ ก็มาดูกันก่อนนะฮะ อ๋อรอโหลดแป๊บหนึ่ง ยี่สิบ เดี๋ยวเราลองเข้าไปสัมผัสกับตัวเกมนิดนึงอะ แบบรวดเร็ว อืม มาถึงก็ โอ้โห เป็น quest
あなたも何か食べてく？
ตัวนี้ก็ชื่อ ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว <laughs> เรียบร้อยนะครับ อ๋อ เหมือนเราให้ไล่ ไล่ทำ quest เหมือนเดิน quest เหมือนเกมแนว อาร์ พี จี เก็บเลเวลเลยนะครับ ดูเราก็อยู่ในเมืองครับตอนนี้ แบบเดินเล่นอะไรแบบ Open World นะครับผม โอ้โห สุดจัด ตอนนี้กูจะทำอะไรวะเนี่ย มีของขวัญเข้ามาแล้วก็กดรับไปเลยนะครับ กดรับไปให้หมด ก็มาดูการตั้งค่าอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็เดี๋ยวมันมีอะไรบ้างวะ ตั้งค่าตรงนี้ปรับภาพอะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อันนี้ก็น่าจะเป็นการโหลดเพลงอยู่นะครับ โหลดเพลงโหลดเนื้อเรื่อง นี่อะไรต่อ อันนี้ปรับภาพ อืม ก็จะเป็นทำนองนี้นะ เดาๆเอาอะ เออ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองไล่ quest แล้วกัน แบบรวดเร็วนะครับผม รวดเร็วทันใจ วันนี้ก็มาเท่านี้แหละ มาสมัครนะครับ มาสมัครเข้าเล่นแบบโง่ๆ <laughs> มาสมัครเข้าเล่นแบบโง่ๆนี่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ <laughs>
I want that body, baby, show me.